シャララいつかきっと僕は手にするんだ。儚き胸にそっと光燃えてゆけ。シャララ愛しき人、あなたも見えているの。まばゆい月がそっと明日を照らして。
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสาระนารูโตะอีกเช่นเคย ในวันนี้ผมก็มีหัวข้อที่น่าสนใจจะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกัน มันก็เป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันมากสำหรับพวกทั้งที่เพิ่งมาดูและดูมาได้นานแล้ว นั่นก็คือนารูโตะสามารถใช้ได้ทั้งหมดกี่ธาตุแล้วแต่ละธาตุนั้นมีอะไรกันบ้าง แต่ก็อย่างที่หน้าปกได้สปอยไปนะครับทุกท่านคงเห็นกันแล้วว่านารูโตะนั้นมีทั้งหมด 11 ธาตุ แต่ทว่า 11 ธาตุนั้นมันมีธาตุอะไรกันบ้างล่ะ และที่มาของแต่ละธาตุนั้นมาได้ยังไง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยขอเกริ่นก่อนเลยก็แล้วกันว่าแต่แรกเดิมทีนินจาทุกคนนั้นล้วนไม่ได้มีเพียงแค่คุณสมบัติธาตุเพียงธาตุเดียว ย้ำนะครับว่าทุกคนไม่ได้มีธาตุเพียงธาตุเดียว ทุกคนที่เกิดมานั้นส่วนใหญ่ล้วนมี2ธาตุขึ้นไปทั้งนั้น จริงๆแล้วนินจาทุกคนนั้นจะมีกันเกือบทุกธาตุแหละครับ เพียงแต่แค่มันจะแสดงอ่อนหรือเข้มก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลไป ยกตัวอย่างเช่นนารูโตะที่แสดงออกมาเด่นทางด้านลม คาคาชิ สายฟ้า ซาสึเกะทั้งสายฟ้าและไฟ เป็นต้น ทีนี้เนี่ยก็คงจะเข้าใจพื้นฐานกันแล้วสินะครับ ว่านินจาคนหนึ่งเนี่ยไม่มีทางที่จะมีความสามารถคุณสมบัติด้านธาตุเพียงด้านเดียวแน่นอน แต่ถ้ามีจริงๆเนี่ยก็ต้องขอบอกว่าใครคนนั้นคงเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดในโลกเลยแหละครับ ทีนี้พวกเราจะมาพูดถึง 11 ธาตุที่นารูโตะได้ครอบครองกันบ้างว่ามีธาตุอะไรกันบ้างเอ่ย ผมจะเรียงลำดับตามการแปลงคุณสมบัติตั้งแต่ 1 อย่างจนถึง 2 อย่างขึ้นไปเลยนะครับ เริ่มจากดินน้ำลมไฟสายฟ้ารวมเป็น 5 ต่อด้วยขีดจำกัดสายเลือดลาวาแม่เหล็กและหลอมละลายเป็น 8 และ 3 อย่างสุดท้ายก็คือหยินหยางและเวอร์ชั่นของหยินและหยางที่เป็นแบบรวม ทีนี้หลายคนก็คงจะเริ่มงงกันแล้วอ้าวพี่ทำไมนารูโตะธาตุมันโผล่มาเยอะอย่างเงี้ยในเรื่องมันมีแค่ลมอย่างเดียวไม่ใช่เหรอครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆฟังกันไปนะครับ ตรงไฟน้ำดินสายฟ้านั้นมาจากไหน มันก็มาจากคาถาขีดจำกัดสายเลือดเนี่ยแหละครับ นารูโตะสามารถใช้วิชาขีดจำกัดสายเลือดพวกนี้ได้ ในตอนศึกสงครามนินจาครั้งที่ 4 โดยที่ตัวเขานั้นได้รับพลังพวกนี้มาจากพวกสัตว์หาง ในตอนที่นารูโตะได้ทำการช่วยเหลือพวกเขาไว้นั่นเอง ซึ่งหนึ่งหางนั้นมีขีดจำกัดสายเลือดคือวิชาแม่เหล็ก ซึ่งเป็นการแปลงคุณสมบัติธาตุมาจากลมและดิน นั่นก็เท่ากับว่านารูโตะจำเป็นจะต้องได้รับพลังธาตุดินและลมไปด้วย ต่อมาหลอมละลายจาก 5 หาง ซึ่งเป็นการแปลงคุณสมบัติมาจากน้ำและไฟ ก็เท่ากับนารูโตะต้องได้น้ำและไฟไปด้วยถูกไหมครับ และสุดท้ายขีดจำกัดสายเลือดลาวา เป็นวิชาของ 4 หาง ที่แปลงมาจากคุณสมบัติธาตุดินและไฟ ทีนี้ก็เท่ากับว่านารูโตะนั้นจะได้มีทั้งธาตุดินธาตุไฟธาตุน้ำและลมแล้ว และสายฟ้าล่ะมาได้ยังไงกัน ตรงนี้เนี่ยมีกัน 2 ความเชื่อครับว่า 1 มาจาก 7 หางหรือโจเม แต่ทว่าสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะข้อมูลล่าสุดของโจเมนั้น ตัวโจเมยังไม่ได้ครอบครองพลังธาตุสายฟ้า แต่เป็นวิชาเกี่ยวกับจำพวกแมลงพืชซะมากกว่า หรือว่าง่ายเป็นวิชาเฉพาะตัวนั่นแหละครับ และความเชื่อที่ 2 ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุด นารูโตะนั้นถือครองคุณสมบัติธาตุนี้อยู่ตั้งแต่เกิดแล้ว แต่แค่คุณสมบัติธาตุนี้เนี่ยนารูโตะมีอ่อนกว่าลมมากๆเท่านั้นเอง ซึ่งข้อสันนิษฐานข้อนี้เนี่ยผมขอบอกว่าผมเห็นด้วยมากที่สุดนะครับ ต่อมา เมื่อกี้เนี่ยอธิบายไปแล้ว 8 นะถูกไหมมีดินน้ำลมไฟสายฟ้า หลอมละลาย ลาวา แล้วก็แม่เหล็ก ต่อมาเนี่ยจะเป็น 3 คุณสมบัติสุดท้ายครับ คือหยิงหยางและหยิงรวมหยาง ตรงนี้หลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าวิชานินจาพวกนี้คืออะไร เพราะงั้นผมขออธิบายคร่าวๆก่อนที่จะไปนำอธิบายเต็มในคลิปต่อไปก็แล้วกัน หยินเนี่ยคือพลังด้านมืดครับ แต่ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าตัวชั่วนะ มันหมายถึงพลังที่จับต้องไม่ได้ ซึ่งหยินของนารูโตะเนี่ยก็อารมณ์ประมาณการคายมนต์สะกดหรือวิชาอื่นที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่จับต้องไม่ได้ แต่ไม่ใช่คนอวดผีแน่นอนนะครับ ส่วนทางด้านหยางคืออะไร ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถอธิบายได้เป็นรูปธรรมมากกว่าหยิน คืออธิบายไปทุกท่านจะเข้าใจง่ายกว่า นั่นก็คือพลังการสัมผัสธรรมชาตินั่นเองครับ การสัมผัสการหยั่งรู้ของนารูโตะ ถ้าทุกท่านอยากรู้ว่าเฮ้ยหยางนารูโตะ ถ้าอยากเข้าใจเนี่ยมันเป็นยังไง ให้ไปดูในช่วงที่นารูโตะนั้นสามารถเปิดโหมดก้าวหางได้ครั้งแรก การที่นารูโตะเข้าโหมดก้าวหางและสามารถสัมผัสจิตสังหารของพวกเซตสึสีขาวได้ครับ อันนั้นแหละเรียกว่าวิชาหยาง และสุดท้ายหยินรวมหยาง ก็ตรงตัวเลยนะครับ คือการนำความต่างของทั้งสองแบบมารวมกลายเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งตัวละครส่วนใหญ่เลยนะครับ พูดย้ำเลยนะว่าส่วนใหญ่ที่ถือครองคุณสมบัติของการแปลงวิชาหยินและหยางเนี่ย ภายในเรื่องนั้นจะมีน้อยมากครับ สังเกตได้ง่ายๆสุดเลยก็คือ ใครก็ตามที่มีลูกแก้วดำๆด้านหลัง ตรงนี้เนี่ยคือผู้ที่เข้าถึงวิชาหยินและหยางอย่างแท้จริงได้ ส่วนใหญ่ในเรื่องที่เราจะเห็นเลยก็จะมีพวกคางูยะ มาดาระ แล้วก็นารูโตะ ว่าง่ายเลยใครก็ตามที่ครอบครองพลังของสัตว์หางทั้ง9คนนั้นแหละครับ จะเข้าสู่หยินและหยางได้ง่ายสุด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลธาตุทั้ง 11 ของนารูโตะก็หวังว่าทุกท่านคงจะชอบคลิปนี้กัน เอาตรงๆสิ่งที่อธิบายได้เป็นรูปธรรมยากที่สุดเองในคลิปนี้สำหรับผมนะคือคุณสมบัติหยินและหยางคือผมไม่อยากอธิบายเต็มอ่ะเพราะว่าถ้าผมอธิบายเต็มใช่ปะ ถ้าผมทำคลิปธาตุขึ้นมามันจะเจาะลึกไม่ได้ไงก็เหมือนกับว่าทุกคนดูในคลิปนี้แล้วก็รู้ละก็เหมือนผมเอาข้อมูลซ้ำมาพูดกลัวทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยมึงไม่มีอะไรทำก็ข้อมูลซ้ำมาพูดอย่างนั้นเหรอ ส่วนถ้าใครหลายคนยังงงว่าเฮ้ยในภาคโบรูโตะนารูโตะ Next Generation นารูโตะนั้นยังมีพลังพวกนี้อยู่ไหมยังมีอยู่นะครับปัจจุบันนารูโตะยังคงถือครองธาตุทั้ง11อยู่แต่ทว่าเหตุผลที่เขาไม่ใช้เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ถือกับเอาจริงในการต่อสู้คือนารูโตะเนี่ยเป็นคนจริงจังในการต่อสู้นะครับแต่ว่าบางการต่อสู้มันก็ไม่ต้องเอาจริงขนาดถึงกับยืมพลังของสัตว์หางทั้งหมดมาก็อย่างที่เซียนหกวิถีเคยบอกไว้ในตอนจบภาคสงครามว่านารูโตะนั้นเป็นแกนกลางที่จะให้สัตว์หางทั้ง9ได้มาพูดคุยกันก็เท่ากับว่านารูโตะต้องมีจักระของสัตว์หางทั้ง9อยู่แล้วและเมื่อมีสัตว์หางทั้ง9ก็เท่ากับว่าธาตุทั้ง11ก็ยังต้องอยู่ที่ตัวนารูโตะอยู่ดีครับผม เอาเป็นว่าถ้าในคลิปนี้เนี่ยถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าชอบกันแล้วแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันทีในคลิปหน้าซิวเกนเจอกันครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้า